เรื่องเสียงเรียกจากปลายสาย คืนนั้นเป็นคืนที่ฝนตกหนัก ฟ้าร้องคำราม แสงไฟส่องสว่างเป็นระยะระยะ ฉันนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะในห้องนอน แสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ส่องสว่างเพียงอย่างเดียวในความมืด กริ๊ง เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้น ฉันขมวดคิ้ว โทรศัพท์บ้านไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว ใครโทรมาในเวลาแบบนี้ ฉันลังเลก่อนจะเอื้อมมือไปรับโทรศัพท์ ฮัลโหล ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เสียงกระซิบแผ่วเบา ฟังดูเหมือนเสียงผู้หญิง ใครน่ะ คุณเป็นใคร ฉันถามด้วยความสงสัย ฉันถูกขังอยู่ในนี้ ช่วยฉันออกไปที เสียงนั้นสั่นเครือ คุณอยู่ที่ไหน บอกที่อยู่ของคุณมา ฉันเริ่มรู้สึกใจไม่ดี ฉันอยู่ในบ้าน บ้านหลังเก่าที่มีต้นไม้ใหญ่ เสียงนั้นขาดหายไป ฮัลโหล ฮัลโหล ฉันเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบรับ ฉันวางสายด้วยความรู้สึกขนลุก ฉันพยายามสลัดความรู้สึกนั้นออกไป แต่ก็ทำไม่ได้ ฉันตัดสินใจค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังเก่าที่มีต้นไม้ใหญ่ในละแวกนี้ และแล้วฉันก็เจอ บ้านหลังเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานาน มีข่าวลือว่ามีคนหายตัวไปในบ้านหลังนั้น ฉันตัดสินใจขับรถไปที่บ้านหลังนั้น แม้ว่าฝนจะยังตกหนักอยู่ก็ตาม เมื่อไปถึง ฉันเห็นบ้านหลังเก่าทรุดโทรม ต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านน่ากลัว ฉันเดินเข้าไปในบ้าน ประตูเปิดอ้าซ่า ฉันเดินสำรวจบ้านอย่างระมัดระวัง ทุกอย่างเต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ มีใครอยู่ไหม ฉันตะโกน แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นมาจากใต้ดิน ฉันเดินตามเสียงนั้นไปจนเจอบันไดที่นำไปสู่ห้องใต้ดิน ฉันค่อยๆเดินลงบันไดไป เมื่อลงไปถึง ฉันก็ต้องตะลึง ฉันเห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งถูกล่ามโซ่ไว้กับผนัง เธออยู่ในสภาพที่น่าเวทนา คุณคือคนที่โทรหาฉันหรอ ฉันถาม เธอพยักหน้า ช่วยฉันด้วย เขาจะกลับมาแล้ว เขา ใคร ปีศาจ ปีศาจที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ก่อนที่ฉันจะได้พูดอะไร ปีศาจก็ปรากฏตัวขึ้น มันมีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว มันจ้องมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ ฉันกรีดร้องแล้ววิ่งหนีออกจากบ้าน ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนั้น แต่ฉันรู้ว่าฉันจะไม่กลับไปที่บ้านหลังนั้นอีก หลายปีผ่านไป ฉันพยายามลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่เคยลืมได้ คืนหนึ่ง ฉันได้รับโทรศัพท์จากเบอร์ที่ไม่คุ้นเคย ฮัลโหล ฉันรับสายด้วยความระแวง ขอบคุณนะ ที่มาช่วยฉัน เสียงกระซิบแผ่วเบาที่คุ้นเคยดังขึ้น คุณคือผู้หญิงคนนั้นหรอ ฉันถามด้วยความตกใจ ใช่ ฉันเอง และตอนนี้ ฉันก็อยู่ข้างหลังเธอ ฉันค่อยๆหันหลังกลับไป สิ่งที่ฉันเห็นไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกล่ามโซ่ แต่เป็นปีศาจร้ายที่ยิ้มอย่างน่ากลัว มันไม่ใช่ปีศาจที่อยู่ในบ้านหลังนั้น แต่มันก็คือตัวฉันเอง